กินลูกชิ้นนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้แดดแฮงแฮงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เหนื่อยก็เหนื่อย แดดก็ร้อน ขายของก็ยาก โอ้ย เมื่อยหลาย มากินลูกชิ้นนำกัน เกลือ อ่อน อ่อนมาก กินกับลูกชิ้นก็แซ่บอยู่เด้อ แต่มันสิคันปากแหน่เด้อพี่น้อง แต่ก็กินได้ เพราะว่ามันมีประโยชน์นะมะเขือเนี่ย เดี๋ยวสิ มะเขือมันมีประโยชน์หลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ประโยชน์ของมันดีอยู่เด้ แต่ว่าบ่ทันได้อ่านข้อมูลหรอก แต่จะบอกว่ามะเขือนี่มีประโยชน์ ขยับเข้ามาลูก ลูกชิ้นอีหยังก็บ่ฮู้ เหนียวเหนียวหนึบหนึบ โอ้ย มันคำใหญ่โพด เต็มปากเต็มคำ เวลามันเย็นแล้ว ทำไมมันคือเหนียวจังเลย มันมีแต่แป้งบ่หรือจั่งใด ที่ได้เลือกลูกชิ้นแบบนี้มาเพราะว่ามันหมดแล้วแหมพี่น้อง มันบ่มีตัวให้เลือก มันเหลืออยู่แต่ม้วนหมู่นี่ สงสัยมันเป็นอันที่บ่ค่อยแซ่บมั้ง มันก็เลยออกหลัง ออกช้ากว่าหมู่เขาจั่งซี้น่ะ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นตรงไก่จั่งซี้ก็หมด เพิ่นขายดีแฮง แต่ว่าอันนี้มันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็เลยเอา เนื่องจากว่าบ่มีแนวสิเอาแล้ว <laughs> บอกง่ายๆก็คือเหลือเลือกเขานั่นล่ะ ของเจ๊มะลิค่ะ ลูกชิ้นเจ๊มะลิสดใหม่ทุกวัน แต่มันเหนียว กลืนยาก โอ้ย มันเหนียวโพด สงสัยมันสิมีแต่แป้งอะ เบิ่งทรงล่ะ ตัดหน้าตัดหลังตัดซ้ายตัดขวา ไม้ละ 5 บาท แต่ว่าตัดออกหลายส่วนแฮง ต้องขออภัย <laughs> กินมูมาม มันต้องกินตอนที่มันแบบออกจากกระทะใหม่ๆแหม มันจั่งสิกรอบ จั่งสิแซ่บ แต่พอนี่มันเย็นแล้วเพื่อสิฮอดบ้าน มันก็เลยเป็นสีเหนียวๆ <laughs> ปานนั้นก็เอามาอ้างหมู่นะ <laughs> ประเทศไทยเอ้ย มันหิวหลาย อิหยังก็กินไปก่อน มันเฮ็ดให้คลายหิวได้นะพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาชวนกินลูกชิ้น บ่หยังดอก